วินาทีเป็นวินาทีตาย
นิชาพัฒน์ หับสุภาจังหวัดชลบุรี วันนั้นมีเหตุการณ์กระแสน้ำเชี่ยวกรากซัดอย่างแรง
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นลงไปในน้ำทำไมฮะ โอ้โหตายแล้วหมากำลังโดนน้ำซัดครับตายแล้วตายแล้วมันกำลังตะเกียกตะกายจะตายไม่ตายผู้ชายคนนี้ก็ใจกล้าเหลือเกินลุยไปช่วยหมาตัวเองก็ทรงตัวจะไม่อยู่อยู่แล้วครับเนี่ยแต่ยังกล้าไปช่วยหมาเอาช่วยได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ฮะ เอาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมาช่วยได้ไหมได้ไหมเอามูวิ่งไม่ได้ไม่ได้น้ำมันแรงเกินไปพอเอื้อมมือไปจะจับน้ำก็ซัดไปหมาก็พยายามว่ายแต่พอจะไปถึงน้ำก็ซัดออกไปทุกทีเฮ้ยได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้หมาจะตายหรือเปล่าเนี่ย อ้าวได้แล้วช่วยได้สำเร็จหวุดหวิดจริงๆเลยโอ้โห ผู้ชายคนนี้หัวใจน่ากราบจริงๆเสี่ยงชีวิตลงไปช่วยหมาจรจัดที่กำลังจะโดนน้ำซัดลอยน้ำไปถ้าพลาดนะถึงตายนะครับนอกจากจะช่วยหมาไม่ได้ตัวเองก็อาจจะโดนน้ำซัดไปด้วยโอ้โห หัวใจพี่มันน่ากราบจริงๆครับ
สวยเด่น คือสวยตรงไหนสวยตรงหัวใจสวยตรงใจที่แสนงาม
โอ้ยรู้แล้วทำไมหัวใจเธอถึงน่ากราบเพราะหัวใจของเธอมันบลักกักสองข้างเลยอุ้ยชอบเลย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ในขณะที่น้องหมากำลังตะเกียกตะกายว่ายน้ำสู้กับกระแสน้ำจนเกือบไม่ไหวอยู่นั้น พอดีว่าน้องเขาไปปฏิบัติหน้าที่แถวนั้นเห็นจึงรีบวิ่งลุยน้ำไปช่วยน้องหมาจนรอดปลอดภัย
บอกเลยโลกใบนี้ไม่ควรมีคนแบบนี้คนเดียวเยี่ยมมาก
ขอขอบคุณคุณนิชาพัฒน์หับสุภาจังหวัดชลบุรีเรื่องช่วยสุนัขโดนน้ำซัด